จิตตั้งใจเด้อพี่น้องเด้อ ไปไต่ทางนั้น ย่างไปเลยลูก ย่างไปทางนั้นเลย ไต่ทางนั้น หล่อเทียน ขอไหว้ผู้เพิ่นพากเพิ่นเพียร ร่ำเรียนงานหล่อ จุดทางนี้ แม่เฒ่าลองมาจุดทางนี้ แม่เฒ่าลองมาจุดทางนี้ ขอไหว้เจ้าที่พร้อมองค์เทวา ผู้ปกปักรักษา หอโฮงโรงหล่อ สาธุเด้อ พี่ ให้ดีล้นคู่สุลำ ให้ลำงามปานกล้วย งามสวยรวยปานนอคา ขอให้ได้บูชา องค์พระพุทธเจ้า องค์พระธรรมเจ้า องค์พระสงฆ์ข้าเจ้า บูชาเหง้านอพุทโธแน่เด้อ สาธุ ตีฆ้องไป สาธุ สาธุ อ้าว ไหว้เจ้าที่เจ้าทาน ไหว้เทวา ที่หล่อพระหล่อเทียน ก็ไหว้หอโฮงโรงนำ บี้ไต่ไปเด้อ บี้เด้อ
จะอยู่ไกลหลายเด้อ
ธัมโมโลกุตตโรวาโร สังโฆมัคคังพลันโทจัง อินเจตังรัตนังตายัง เอตัสสานุภาเวนัง เขาเบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงภาวนา ทางโลกา เทียนยังอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิด ฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวะเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิเต ติสรเนนะสห อัฏฐศิลานิยาจามะตติยัมปิมะยังมันเด ติสรเนนะสห อัฏฐศิลานิยา
นะโมตะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อรัมมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิธานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสนา มาลาคันทวิเลปานะธารณะมันดนะวิภูสนาทานา เวลมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุญจาสยนมหาสยนา เวลมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเอากล่าวตามอิมัง อัฏฐังคะ สัมมนาคตัง พุทธปัญญตัง อุโปสถัง อิมันจารติง คีตุงสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิ รักขิตภานิ
สาธุ
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุเขียนได้สายสิญจน์ไปเนี่ย ทุกขันจะวรัญจะสธัมมเทสนังยาจามะอนุปติปติโนทานังอนุจริสัมมะอาราธานังกาโร มา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัม
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัม
มาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต
สาว
กสังโฆยาติทังจตาลิปุริสยุคานิอัตถปุริสภุคลปาหุเนยโยทังกิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญา
เข
ตังโลกัสสติ
ภาหุง
สหัสมภินิมิตานิมาลาติเรกมภิโยจิตสาภราติงโค ลัมปนาลวกมาขมาทาทยาคังขันติสุทันตวิธินา
จิตวา
มุนินโทตันเตสสาภวตุเตจยมังคลานินาลาคิริงกจวรัง
อติมา
ที
ภิสังคตมโน
จิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตจยมังคลานิกาตวานกาตมุตรังอิวคาพินิยากินจายตุทวจนังจนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวา
มุนิน
โทตันเตสสาภวตุเตจิตวามุนินโทตันเต
สสา
ภวตุเตชยมังคลานินันโตปนันตปุจกังวิพุทังมหิติงปุเตนะเถระปุจเกนะธรรมาปยันโตอิตัวปเทสวิตินาจิต
อยู่ประจำห้องประจำระฆังให้เด้อครับผมนะครับ บัดนี้ที่ได้ประกอบพิธี เจ้าหน้าที่เฮา เจ้าหน้าที่ที่แต่งตั้งไว้เอาพอแต่สร้างวี่มาประจำหน้าที่สาธุ สาธุ สาธุ บัดนี้ เวลาอันเป็นมงคลเวลาอันได้เลิกงามยามดีที่จะหล่อเทียนพรรษา ปี 2567 แล้วกราบนิมนต์พระอาจารย์สำราญจันทวโรพระอาจารย์ด็อกเตอร์ประชาประภัสโล ขึ้นยังที่แท่นหล่อเทียนกราบนิมนต์ขอรับกับผม พระอาจารย์นิมนต์วางเทียนชนวนลงที่หม้อเลยครับ วางเทียนชนวนลงที่หม้อเลยเอาสาธุให้เฮาสาธุแม่บัดนี้สาธุ สาธุ สาธุ นิมนต์พระอาจารย์ตักเลยครับวันนี้ตักเทเลยครับเทเลย ตีข้องกองละข้างยำไว้เด้อที่เฮานบมือไว้สาธุเอาน้ำเพลินสาธุเอาน้ำเพลิน เพิ่นกำลังเทแล้วเพิ่นกำลังเทแล้วเทเลยครับอาจารย์เทคู่เอกก่อนนะครับเทคู่ใหญ่ก่อนครับเทคู่ใหญ่ก่อน สามเทือนะครับอันละสามเทือกันครับนิมนต์อันละ3 ครั้งก่อนแล้วค่อยเท คู่เล็ก เทคู่เล็ก โอ้เป็นบุญเป็นกุศลเจ้าฟ้าเจ้าเทวดาทั้งหลายอนุโมทนาสาธุการนำเด้อเพราะว่าธูปนี้เทียนนี้จะได้นำไปไหว้ ในโบสถ์จะนำไปไหว้บนวิหารจะนำไปไหว้บนศาลา จะได้ อานิสงส์ นะครับ ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดพรรษานี้ตลอดพรรษานี้ อานิสงส์จะเกิดขึ้นแก่ผู้มาหล่อเทียนทั้งหลายในวันนี้โดยพร้อมกันเลยตั้งจิตตั้งใจพระอาจารย์กำลังเทนำเลิกมาเพื่อนประเทศนำเลิกเทียนชนวนกับเป็นเทียนนำเลิกเทียน คู่สามคู่นี้เป็นเทียนนำเลิกเป็นปีแรกเป็นปีแรกเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เลยนะครับปีแรก ที่อันละสามและเตรียมพารับจองน้ำเพิ่นเด้อเตรียมพารับจองน้ำเพิ่น เตรียมพารับน้ำเพิ่นเลยเตรียมแค่ตามที่ผมบอกขารับเพิ่นเทครบแล้วเพิ่นกสิลงไปนิมนต์พระคุณเจ้าชยันโตให้แน่ครับโอ้ยพระคุณเจ้าก็ได้นิมนต์พระคุณเจ้าชยันโตให้นะครับ อันนะครับไม่อยู่หันพระอาจารย์ไม่ <laughs> นิมนต์ครับนิมนต์นิมนต์
ปณิเดเดปทากินาปทากินานิกา นะ
ตักเต็ม
ติชยา
ตักพอดีงามๆนี่ตักพอดีงามๆ
มังคะเลอปาลาจิตาปาลัง
ตักพอดีงาม ผู้ใดเป็นผู้เบิ่งไฟเนี่ย
สีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคา
ตักจองลานครับจองลานตักอะละเทืออะละเทือเทใส่มันครบเทใส่มันครบแล้วก็ลงไปได้เลย แล้วก็ลงทางนั้นเด้อสามมันก็ลงทางนั้นเทใส่สามอันนี้ละพวกนี้กับสามอันนี้พวกนี้กับสามอันนี้
ลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสะพระพุทธานังอาคาปะโตปะโมทตินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาขีนังปะทาขีนัง
ลงทางผุนเลยครับลงทางผุนเลยลงทางผุนเลย เข้ามาใกล้ๆครับมาใกล้ๆครับมาใกล้ๆครับ
มโนกัมมังปะนิจยันโตโพธิยาโมเล
วางเลย
กยานังนันดิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยโม
กนกจันยุธา
ทติสุนาคาตังสุมังคลัง
คุณพรกนกจันยุธา ตัวแทน
นังปะทาขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาขีนาปะทา
แม่บ่ต้องตักหลายแม่บ่ต้องตักหลาย
ขีนานิกาตวานลพันตโตโพธิยาโม
บอกเพิ่นตักพองามเด้อตักพองามมันจังบ่เหียตักพองามมันจังบ่เหีย
เล นันทิวั ทโนคะเรอภิเสเก
คนข่าวอีสานครับวันนี้ผมวชิรคำสื่อครับเดินทางมาที่วัดดงสะพังทองตำบลหนองนาคำอำเภอเมือง
สัพพพุทธานังอาคัปปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโน
จังหวัดอุดรธานีครับ นำโดยพระอาจารย์ประชาเจ้าอาวาสวัดดงสะพังทองนะครับวันนี้มีกิจกรรมวันอาสาฬหบูชาหรือ
สุโม
ผมเห็นต่อทั้งนั้น
วันเข้าพรรษา
โต
เลยครับต่อ
ครับ
จะสุเย
ทั้งนั้นเลย
เป็นพิธีหล่อเทียนนะครับหล่อเทียนพรรษาแล้วก็จะม
ทังธัมมจาริสุปทากินังีกาย
พิธีแห่เทียนในช่วง
กัมมังวาจา
บ่ายของวันนี้ครับ
กัมมังปทากินังปทากินานิกาตวานาลพันตาเท
พ่อวิรัตแม่วาสนาครับพ่อวิรัตแม่วาสนาขึ้นพร้อมกันเลยนะครับพ่อวิรัต
ปะยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย
โดยพิธีก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็คือตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกานะครับเป็นต้นไปครับ
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิงสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทักขินานิก
แม่วาสนาแม่วาสนา
และนี่ก็เป็นวิธีการหล่อเทียนนะครับ
ตวานาลพันต เท ปาทาคิเน
โดยการนำเทียนเนี่ยมาต้มนะครับแล้วก็ใช้กระบวยเนี่ยตักนะ
ช ยันโต โพธิยาโม
หล่อเป็นเทียนต้นนะครับ
เล
คนสุดท้ายนะคนสุดท้ายคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ของวัดดงสะพังทอง
นันทิวัฒโน เอวะพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโห
เรียนเชิญคุณแม่
โดยวันนี้ได้รับเกียรติจากแม่นกน้อยอุไรพรนะครับเดินทางมา
ติตังสุขโน สุโมโห โตจะสุเยทังรัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโน
เพื่อ เป็นประธาน นะครับ ในการหล่อเทียนพรรษานะครับ ในปีนี้นะครับ
แม่นกเท่ครบหกอันเลยเท่ครบหกอันเลย
กัมมัง ปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานาลพันตเท ป ทาคิเน
สา ธุสาธุสาธุอนุโมทามิ วันนี้คณะเอาลงมาเด้อถือจองลงมานำเหือนั่นลงมานำมาประจำกระบวยปะนี่มีประจำกระบวยเอานั่นลงไป อย่าให้เบิดอย่าเบิดอย่าเบิดอย่าเบิดยอดยอดยอดอย่าเบิดอย่าเบิด ไปยัง งานผู้เพิ่นทายเพิ่นสิเต็มก่อนเด้เพิ่นสิเต็มก่อนเด้ให้เพิ่นได้บุญนำคุณเดียวคนทั้งหลังแน่เป็น
ครับพิธีในช่วงเช้าในการหล่อเทียนพรรษานะครับก็ คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับอย่าเจ็บและอย่าจนโชคดีทุกท่านนะครับ
600 700 คน
เดี๋ยวพบกันในคลิปวิดีโอ
เอาเก้าอี้ออกก็ได้เก้าอี้โต๊ะนี้ออกไปก็ได้
แห่เทียนพรรษาในช่วงบ่ายครับ
ลงทั้งพุ่นบัดนี้ลงทั้งพุ่นขึ้นศาลาได้เลยนะหยอดปั๊บหยอดปั๊บหยอดปั๊บไป เพราะว่าเฮาเพื่อแผ่คนทางหลังเพื่อบุญผู้อื่นนำกันบุญนำกัน มาคุณยายมาตักเลยบ่ต้องตักหลายครับต้องตักหลายหยอดเพราะเป็นพิธีเข้าได้เลยนี่ ท่านโอ้ท่านสจชาติชายอยู่ท่านไหนเหรอ ครับอีกอย่างก่อสจไม่เพิ่นสิคนละไม่ว่าต่อแม่ขาวท่านสจต่อแม่ขาว อันจองน้อยเขามีอีกว่าเดี๋ยวจองน้อย หยอดไปปั๊บปั๊บไปเลยครับหยอดไป หยอดระย่างไปเรื่อย